อันนี้มะมีเด้อพี่น้อง มะมีนี่
ต้มเปื่อยแล้วก็ปาด
การต้มมะมีก็คือว่าต้มต้มทั้งหน่วยได้พี่น้องเนี่ยเนี่ย เนี่ย ต้มทั้งลูกเนี่ย แล้วก็มาเอาออกอย่างนี้
ปาดออกแล้วก็ไปนึ่ง
เออมันสิมันสิมีดำพี่น้องเพื่อนเอ็ดเป็นเนาะเพื่อนแม่ค้าเนาะ
เอาไปนึ่งบัดที่นี่มันก็สิบ่บูดไว้เอาไว้หลายมือก็ได้
อืม อืม มื่อเนี่ย
สำหรับคนสืบ
อันนี้มีแม่นได้น้อยๆบาทได้นี่พี่น้องแต่ละเสานี่บู๊ดเป็นเงินทั้งนั้นเลย
ซื้อไปกิน ซื้อไปกิน
สิบบาทน่ะกินคันแม่นผู้เดียวน่ะกินซุปสองเทื่อกับมีเบิดนี่ เอาไปแกงก็ได้ได้เนาะให้ยังสิเนาะแกงเส้นน้ำยานั่งเนาะ
ใส่ แกงน้ำใส่นางใส่กะทิ
อืมแกงกะทิเห็นไหม
เห็นเขาเจ้าแกงกะทิ
นี่ขนุนจ้าขนุนเนี่ยขนุน ต้มแล้วต้มทั้งลูกเนี่ย เนี่ยเขาจะต้มทั้งลูกทั้งเปลือกเนี่ย
อืมเปื่อยแล้ว
กว่าจะต้มสุกนะเนี่ยไม่ใช่
เบิดมือ
ใช้เวลานะเนี่ย ถ้าคนไม่อดทนจริงๆก็ไม่ได้กินหรอกซุปมะมี่น่ะ เนี่ยมันต้องใช้ความอดทนเด้อ เบิดฟืนมีแม่นน้อยๆเด้อพี่น้องนี่ เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก หกลูก ต้มแล้วก็มาปอกในนี้แล้วยังไปนึ่งอีกได้พี่น้องไปซุป
คนก็บ่ต้องจับแล้วก็
อืม
เอาช้อนตักใส่ถุงบัด
เนี่ยนี่แหละวิธีการ ของแม่ค้าเพิ่นก็มีวิธีของเพิ่นเนาะ
ตักใส่ถุง
แต่เฮาบัด มีได้ส่วนแล้วต้มแล้วก็ซุปเลย มาเด้อเพื่อจะกินซุปมะหมี่ก็ได้
เพื่อความสะอาด
อืม สะอาดปลอดภัย ไม่ต้องห่วงหรอกแม่ค้าคนนี้น่ะ เอาไปเอาไปซุปเอาไปซุปหน้าร้านพร้อมเลย
ซุปหน้าร้านพร้อม
อืม เนี่ย
ซุปหน้าร้านพร้อมมันห่อนใหม่ๆเลย
นี่แหละ เพื่อนนี่ก็ไม่รู้จะรวยไปถึงไหนเนี่ย
บ่คันได้รวยดอกพออยู่พอกิน
ก็ดีแล้วล่ะวะมีเพื่อนวะ ได้ได้มาทำคลิปเนาะก็อาศัยคลิปเพื่อน เพื่อนเป็นคนทำ
พออยู่พอกินนี่แหละบ่คันได้รวยอยู่คันรวยก็สิเศร้าล่ะ
อืม อืม
ก็ได้รถใหญ่ขี่แล้วบัดเนาะใส่สิขี่ซาเล้งห้าง
อยู่สองคนตายายนะเนี่ย ลูกเต้าก็ไม่มีนะเนี่ยดูสิเนี่ย
ขี่ซาเล้งห้างบ่
ไม่ของคนบ่อยากสื่อเนาะฝากธนาคารไว้เนาะ
บอกลูกซื้อเลขสองงวดเฮ้ยถือ
บ่
ซ่อน
คือบอกเฮาสัน
อันกันส่งไปให้สวีเดนนั่นก็ บ่ถือก
บ่
คนสงสัยบ่โชคบ่ถือก
บ่บ่มันบ่มีโชค
อืม
เฮาก็ไอ้ วาสนาหลาส่งมาให้
อืม
ส่งให้หมู่ก็ บ่ถือคือกัน
เดี๋ยวบ่ บ่ถือก
อันนี้มะมีมะมีมะมี ซุปมะหมี่ซุปมะหมี่ แม่ยายสีเราบ่มักหมักมี่ แม่
มันมีมี
<laughs> ต้องให้นะ แม่ยายสีเราบ่มักหมักมี่
เมื่อนั้นมันมาถามเอาบักมี่ไปกินเมียง
แต่ยายละออผัดมักได้บัดนี้ซุปหมักมี่
เขาก็นอนอยู่หันหน้าบ้าน
บ่ เพิ่นว่าอยู่ ลาไปหาหันยายแปรมาได้นี่เพิ่นว่า
ที่จักรยานขึ้นมา
แม่มันใส่เนาะ
เนาะ
อันยายแตนเจ็บหมักทั่วแห่ไหเฮาแล้วไปตำเมียงคาแม่นบ่
อืม
บาดนี้แม่งก็สิอยากหมักมีดตัวบัดนี้ ของเจ้าของผัดโคตรลงเนาะ
มีตัวนี้เป็นเงินแต่เด้
นี่แหละ คือวิธีการทำกว่าสิได้ไปซุปไปขายเฮือนนะมีแม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง ซื้อกินโลด
แม่น
อันสิมานั่งต้มอยู่นี่นั่นโอ้ยผู้ขี้ค้านน่ะไม่ได้กินเด้อ
แล้วก็เฮ็ดป่นฮ้อน
นี่ เออ
ใส่ป่น
ซุปเสือป่นเนาะ
แล้วก็ขัวงา
เสือป่นปลา ใส่งาด้วย
มีผักแพรวบ่คือเฮือนตัว
มันจะหอม มีมันทำบ่หลาย คือบ่บอกว่าสิได้เก็บมาให้
แพรว ใหญ่บ่ใหญ่เฮ้ย
โอ้ยเอาลกเอาต้นมาปลูกเอา
ปลูกใส่ผลมันใหญ่บ่ทัน
บ่ มันใหญ่บ่ท่านแม่นแล้วเนาะ ตลาดมันก็ใหญ่บ่ท่านแล
คันหน่วยน้อย้
ว
หน่วยน้อยมันก็บ่ นี่มันบ่เป็นตาแซ่บ
น้อยๆบ่แซ่บดอกบ่มีเม็ด